มาครับเดี๋ยวมากินผัดเผ็ดกบนำกันครับมื้อนี้ครับ แซ่บๆนัวๆครับกับน้องต้อมคนหล่อคือเก่าแหละครับ มาครับ มื้อนี้มื้อนายกรัฐมนตรีมาครับสิบเก้า กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับวันจันทร์ครับ แซ่บๆครับแซ่บๆมา กบครับกบ
เออหลายเดี๋ยววะ
ทอดกรอบๆครับยังจะไป ผัดเผ็ดครับ โอ้มาครับ เริ่มกรอบเริ่มหอมแล้วครับ ใส่พริกแกงครับพริกแกงเผ็ดนะครับ ใส่กะทิครับ เปลี่ยนใส่หม้อนี้ครับผม
เออโอ้ก็บอกว่าสิแกงเผ็ดไว้เนาะ
ใส่บักพริกใส่ พริกไทยเม็ดครับ ใบมะกรูดมะเขือเทศครับ มาครับเรียบร้อยแล้ว เหลือโหระพาครับใส่ที่หลัง เรียบร้อยแล้วครับมา ตักใส่จานครับบัดนี้ ใส่โหระพาโรยหน้า กะทิราดหนาจักหน่อยครับ สูตรไทยๆครับ นี่ครับมาซิมเบิ้งครับ เป็นไงครับ ตำมะฮุ่งเฮิมตัวครับ
รสชาติแซ่บดี
ฝีมือน้องต้อม
ตัว
คนน่ารักครับ
อ่อนน้อยที่ ออกที่ลกออก
ตำมะฮุ่งครับ ของนัวๆครับของนัวๆใส่หลายแซ่บหลาย
ข้างนอก
นะครับมาตำมะฮุ่งครับ น้องต้อมคนน่ารักครับ
สุดท้ายครับกลิ่นหอมของมะนาวครับ
แซ่บๆด้วยกันครับ นัวๆตำมะรุงมะละกอ สูตรจากประเทศจีนครับเพราะว่าเรียนมา ด้วยตนเองครับน้องต้อมคนน่ารักครับ
ยามมันมีฟูนคอยกิน
กินเที่ยงครับ ผัดเผ็ดกบกับตำฮุง กินกับน้องต้อมนี่แหละครับผม นั่นจะไปแต่ไปตาดไปอาบแดดแล้วนะ นะครับมา
บอกมันเป็นเฮ็ด
มาครับมาครับมา
มันเป็นบอกฟังอะนะ บอกฟังแล้วก็ดี
แซ่บๆครับ มะรุงครับมะรุง ตำมะรุง ผัดเผ็ดกบ
เสียมากขึ้นครับ